เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีรุ่นน้องผมหลายคนเลยนะ ที่ทำงานดีเจ ทิ้งรายการแล้วผมไปจัดแทนแล้วถามว่าไปไหน ไปดูเจสันมาร์ช
ผมไปสอนหนังสือ
เอ๊ะมัน
อยู่อยุธยานะครับ แล้วต้องสอนต่อวันในวันเสาร์นะครับเสร็จห้าโมงเย็นวันอาทิตย์ผมต้องสอนต่อตอนแปดโมงเช้า ผมยังกลับกรุงเทพมาดูเลยเจสันมา
อาจารย์ดูเจสันมาร์ช
ดูแน่นอน
ดูทำไมอ่ะ
โอ้โห
คนละวัย
เอานี้นะ
จุดเด่นคืออะไรจุดเด่นจุดเด่นคืออะไร
คือไม่ตั้งใจจะดูนะ ไม่ตั้งใจเออคือตั้งใจจะดูแต่หาบัตรไม่ได้ แล้วไปหาบัตรได้นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นราคาบัตรพันบาทนะครับ แล้วก็อยู่ติดเกือบหลังคาของอะไรของของไบเทคอิมแพคเลย
Impact
เกือบติดหลังคาเลยนะนี่ว่าแย่แล้วว่าจะเห็นอะไรบ้าง แล้วรู้สึกรู้สึกผิดด้วยซ้ำไปว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เอากล้องส่องทางไกลมาด้วย แต่ปรากฏว่าผมไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าอะไร มันทั้งฮอลล์เนี่ยอบอวลไปด้วยความรัก คอนเสิร์ตเขาชื่อ The Four Letter Word คือคำว่า L O V E Love เนี่ยนะ แล้วมันไม่มีสัมผัสไหนสักตารางอณูนะครับ ที่ไม่มีคำว่าความรักอยู่ใน
The forward หรือ the four letter word อ๋อโอเค
Four Letter Word
โอเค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 
The Four Letter Word เนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันมันอบอวลไปด้วยความรักจริง ๆ ทุกจุด ต้องจุดนึงที่ผมแบบประทับใจสุดขีดเลยนะครับ คือปกติเราจะเห็นนักร้องต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะฮะเขาจะท่องภาษาไทยแล้วเตรียมขึ้นเวที นะครับ ในกรณีเจสันมารัสท่องจริงนะแต่เลือกใช้แต่ละท่อนให้ได้ตรงกับจังหวะที่เขากำลังพูด
ยังไงบ้างยกตัวอย่างซิเดี๋ยวผมจะเถียงแล้ว
ยกตัวอย่างเช่น สบายดีหรือเปล่านะครับนะนะ เขาใช้ก่อนที่จะใช้กับเพลงลัคกี้หรืออะไรทำนองนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เข้ากับเนื้อเพลงของเขาหรือ performance ของเขาที่เช่น แล้วเขาดู reaction คนเพื่อเลือกภาษาไทยจะใช้
อาจารย์อาจารย์จะบอกว่าเขาทำเขามีการทำการบ้านมาเขามีการคัดสคริปต์เขามีการดูว่าจะใช้ภาษาไทยกับการเข้าออกของเพลงแบบไหน
ไม่ ไม่ สคริปต์เขามีคร่าวๆนะครับ แต่สคริปต์เขาถูกเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์ของคนที่อยู่ในฮอลล์นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเพลงผมเชื่อว่าต่างๆเนี่ยเจสันเป็นคนเลือกเองณนาทีสุดท้าย
ทำไมอ่ะผมไปดูอีเกิลเขาก็พูดสกอร์เปียนเขาก็พูด เอ่อหลายคนเยอะแยะแล้วแล้วมันวิเศษยังไง
มันวิเศษตรงที่ว่าความรู้สึกมันได้ใจคนต่างกัน อารมณ์คนเนี่ยไม่มีใครสักคนที่เข้าไปในเจสันมารัสแล้วออกมาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่
แย่
คอนเสิร์ตนี้ผมใช้คำพูดนี้เลย ผมใช้มาเลยนะ บอกว่า the most beautiful uh, most beautiful musical concert I ever saw เลย
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช้คำนี้เลย นะผมก็ไม่ได้คุณเกียรติก็รู้ ผมไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมาน้อยๆนะ และผมไม่เคยนะในความรู้สึกอันบางอันนะบอกว่า sound ดีมาก เพลงดีมากอะไรดีมาก แต่ถามว่าใจดีมาก ผมยกให้คนนี้ครับ
เอาอีกทีสิภาษาอังกฤษพูดว่า
The most beautiful musical concert
พูดเขาเขาพูด เขาพูดภาษาไทยอืมเขาพูดภาษาไทยคือดีขนาดนี้
I ever saw ไม่ไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยแต่ว่าโชว์ทั้งโชว์เนี่ยเป็นไปด้วยความรักและบริสุทธิ์มาก เพราะว่าเจสันมาราสเนี่ยเป็นกวีนะเป็นคนที่เรียนจิตวิทยามา เป็นคนที่เรียนปรัชญามาเยอะ การเขียนอัลบั้ม The Four Letter Word ของเขาเนี่ยเขียนด้วยคำว่าความรักได้อย่างสุดยอดจริงๆ
ถ้าคนนี้เป็น the most the most เลยเนี่ยนะ
อืม
แล้ว The most The most แล้วคนที่อยู่มังคลาแล้วใส่ชฎาจะพูดว่าอะไร
The โมดเหมือนกัน The มอด The มอด The มอด
มอดแหละ
มอดกินหัว